ค่ะ
เรา เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
ก็เดี๋ยวเริ่มจากเราต้องใช้ตาชั่งนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราต้องเทเทียนลงไป เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้เทียนอยู่ที่ แปดสิบ กรัม เอาเป็นแก้วกระดาษวางวางบนตาชั่งก่อนอ่าใช่ค่ะ
ได้ค่ะ อ่า
อ่าแล้วเสร็จแล้วให้พี่เขื่อนเทจากหม้อเลย
ถ้าลวกนี่ลวกมันจะลวกไหมคะ
<laughs> เออมันเอ่อต้องระวังนิดนึงค่ะ แต่ว่าจริงๆน้ำตาเทียนเขาเนี่ยจะไม่ได้ร้อนมาก
กี่กรัมนะคะ
แปดสิบ ค่ะ ถ้าเกิดเราเทเกินเราก็เทกลับได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าอันนี้เทมา แปดสิบห้า ก็เทกลับประมาณ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้อน
<laughs>
พอมือโดนแล้ว
ใช่ใช่เพราะเพิ่งต้มเพิ่งต้มด้วยค่ะอ่าประมาณนี้ได้เลยค่ะ
ร้อนนะคะ โอเค
อ้าวพอดีเป๊ะเลยนะคะอ่าอันนี้ก็วางได้เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
จากนั้นนะคะให้พี่เขื่อนเลือกสีแล้วก็ผสมได้เลย
สีเหลืองอ่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะอ่าบล็อกเกอร์ก็มาบล็อกเกอร์ก็มา
<laughs>
<laughs> ดึงออกจาก drop แล้วก็แนะนำว่าป้ายที่ข้างแก้วอ่าข้างแก้วเทียนของเราค่ะ ตรงใกล้ๆใกล้ๆตัวเนื้อเทียนอ่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลย
อ่า โหนี่นะคะใส่สีไปนิดเดียวเหลืองอ่อยเลย
นี่ <laughs> ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าตัวที่เป็นสีน้ำเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นมากเลย ถ้าเกิดขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องผสมกลิ่นใช่ค่ะ ซึ่งกลิ่นตัวนี้เนี่ยจะจะให้ใส่อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า
ค่ะ เพราะเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณจ๋าถามคุณเขื่อนว่า เท่าไหร่ เขื่อนก็จะเดินออกจากกล้องแล้วก็
<laughs> ต้องกลับมาก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวเทียนก็คือเราใช้เทียนไป แปดสิบ กรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ กรัม เท่ากับเราต้องใส่กลิ่น สี่ กรัม ลงไปในเทียน ก็สามารถเลือกกลิ่น
เอ๊ะ
สามารถเบลนด์กลิ่นที่เราชอบได้เลย
เสร็จ เมื่อกี้แอบคิดว่าขอเป็นพีชกับลาเวนเดอร์เขาจะเข้ากันไหมคะ
อ่า ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวพอเราได้ สี่ กรัมแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่เขื่อนวัดอุณหภูมิตัวเทียนก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เราจะใส่น้ำหอมตอนที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส
อันนี้ขอเดาได้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดร้อนเกินน้ำหอมอาจจะระเหยหมดนะครับ
ค่ะ อ่าถูกต้องเลยเห็นไหมขนาดยังไม่ได้เคยทำมาก่อน
เอ๊ะสองคะแนน <laughs> แต่ให้คิดเปอร์เซ็นต์คิดไม่ได้นะ
<laughs> กดเครื่องคิดเลขเอาได้
<laughs>
อ่า
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ด สิบนะมาแตะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
ใช่เราสามารถคนเพื่อให้เขาเย็นเร็วขึ้นใช้เป็นไม้อันเดิมได้เลยค่ะ
อื ม โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขื่อนขออนุญาตใส่น้ำหอมลงไปนะคะ
อ่าก็จะอยู่ที่ ใช่เอ่อเนื่องจากเทียนเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กรัมใช่ไหมคะให้พี่เขื่อนคนประมาณ หนึ่ง นาที
ได้เลยค่ะ
อ่า
ไปจับเวลา
<laughs> อ่า อันนี้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรอเขาเซตตัวสักครู่หนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือเทียนที่แห้งเรียบร้อยแล้วก็เราทำการใส่ไส้เทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขื่อนแกะพิมพ์ออกมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราแกะแรงมันจะไปขูดเนื้อเทียนได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะได้เป็นตัวฐานขนมเค้กเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะจะตกแต่งด้านบนด้วยใช่
หอม ได้ค่ะ
ค่ะ มาลุ้นกันว่าพี่เขื่อนจะเทออกมาเป็นยังไงนะคะ
ทาดา
น่ารักมาก น่ารักมากเลย
คัพเค้ก